สวัสดีค่ะวันนี้เราก็มาเจอดอกนี้กันนะคะเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ค่ะวันนี้เราจะใช้เข็มนะคะของ ทิวลิปนะคะ 1.25 mm นะคะกับไหมพรมนะคะสีแดงนี้ เราจะเริ่มจากนะคะการคล้องไหมก่อนนะคะให้เป็นวงกลมจากนั้น เราก็จะมาทำเป็น เราก็ผูกเงื่อนเขานะคะแบบนี้นะจากนั้นเราก็ดึงไหมขึ้นไปนะคะแล้วพันหัวเข็มลงมา ครึ่งหนึ่งนะคะก็คือ นี่นะคะ2ครั้ง ถอดออกนะคะจากนั้นก็ขึ้นโซ่หนึ่งนะ แล้วก็ทำเหมือนเดิมนะคะก็คือทำพันหัวเข็มครึ่งหนึ่งนะคะ แต่ว่าตรงนี้นะคะเราจะทำเป็น3ครั้งนะคะ แล้วก็ถอดออกแล้วก็โซ่หนึ่งนะคะก็ทำสลับไปแบบนี้นะคะ เราก็ทำครั้งที่3กันนะคะ ก็คือพันหัวเข็มครึ่งหนึ่งนะคะโดยที่เราไม่ต้องถอดออกนะคะ แล้วก็3ครั้งแล้วก็ รวบออกหมดเลยนะคะแล้วก็โซ่หนึ่ง นี่นะคะเราก็ทำหลักที่4ที่5ที่6ทำถักไปเรื่อยๆนะคะจนถึงหลักที่9นะคะแบบนี้ นี่นะคะเราก็ทำวนไปเรื่อยๆเลยค่ะ ค่อยดึงขึ้นมานะคะน้ำหนักมือสำคัญเลยนะคะ น้ำหนักมือต้องเข้ากันนะคะแล้วไม่งั้นเขากลีบเขาจะไม่สวยนะคะ นี่นะคะเราก็ถักโซ่หนึ่งนะ แล้วเราก็ ขึ้นนะคะเนี่ยพันหัวเข็มแบบนี้ ค่อยๆถักวนไปนะคะแล้วก็ดึงปลายเชือกด้านอีกด้านหนึ่งด้วยนะคะ นี่เลยแบบนี้เลยค่ะ เราก็ขึ้นโซ่หนึ่งแบบนี้นะคะแล้วก็ทำวนไปจนกว่าจะครบ9กลีบนะคะเมื่อได้9กลีบเสร็จแล้ว เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันเนาะนี่นะคะก็ค่อยๆทำไป อย่างที่บอกนะคะข้อควรระวังของกลีบนี้นะคะ ก็คือการดึง น้ำหนักมือต้องดึงให้เสมอกันนะคะ ถ้าไม่เสมอกันเขาจะแตกฟูแล้วก็เส้นไหมเขาก็จะไม่เท่ากันนะคะเนี่ยค่ะก็ทำวนไปนะคะ เมื่อครบแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันค่ะไปดูเลย <coughs> ไปดูตอนที่ครบแล้วเลยนะคะ ค่ะนี่ก็คือหลักสุดท้ายแล้วนะคะที่เราจะรอบแรกนะคะ ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการต่อไหมนะ อันนี้เป็นเทคนิคในการต่อไหมของเรานะคะไปดูกันเลยค่ะค่ะหรือก็คือการเปลี่ยนสีเส้นด้ายนั่นเองเราจะเปลี่ยนจากสีแดงเป็นสีเขียวนะคะ สอดเข็มเข้าไปในสีแดง2เส้นนี้นะคะแล้วก็ดึง ไหมสีเขียวเข้ามานะคะแล้วก็ กดปลายเข็มลงไปแบบนี้เลยนะคะ แล้วเราก็สามารถถักแถวต่อไปได้เลยโดยการขึ้นโซ่3นะคะแล้วก็ พันหัวเข็ม1ครั้งแล้วก็มาลงในห่วงช่องว่างนะคะของรอบแรกอย่างนี้นะคะ ทำซ้ำไปแบบนี้นะคะ ก็คือพันหัวเข็ม1ครั้งแล้วก็ขึ้นโซ่แล้วก็ขึ้น ถอดทีละ2ครั้งนะคะ2ห่วง2ครั้งทำรอบครั้งที่3แล้วก็ครั้งที่4แบบนี้นะคะ นี่นะคะ จากนั้นครั้งที่5เราก็พันหัวเข็ม1ครั้งนะคะ แต่ว่าเราจะทำเป็นทีนะคะก็คือ
ก็คือการทำ half double crochet หรือก็พูดกันง่ายๆก็คือถอด พันหัวเข็ม1ครั้งแล้วถอดพร้อมกัน3ห่วงแบบนี้นะคะ พอกลีบต่อไปนะคะ เราก็ทำเหมือนเดิมก็คือเราจะขึ้น half crochet ก่อนนะคะ แล้วก็ทำ double crochet จำนวน4ครั้งนะคะ แล้วก็จบด้วย half crochet นะคะ เราจะทำวนไปแบบนี้ทุกกลีบนะคะ เนี่ยอันนี้คือกลีบที่2แล้วนะคะ ตรงนี้เราก็จะทำ half crochet นะคะ นี่นะคะ แล้วเราพอหลักถัดมาเราก็ทำ half crochet ซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ขึ้นด้วย double crochet ก็คือการพันหัวเข็ม1ครั้งถอดออกทีละ2ห่วงนะคะ4ครั้ง เราก็ทำวนไปแบบนี้เลย ทำไป ทำซ้ำๆไปแบบนี้เลยนะคะ นี่เลยค่ะ แต่ว่าเมย์จะลืมบอกเมย์จะบอกว่า เรายังไม่ได้มาดูวิธีการ เปลี่ยนไหมนะคะ นี่เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเปลี่ยนไหมกันเลย ตรงนี้นะคะ เราจะดึงปลายไหมของเส้นสีแดงนะคะ ที่เราจบไว้ตรงนี้นะ เราจะดึงลงมาเลย ดึงลงมาเลยนะคะ แบบนี้เลย เราก็จะได้การต่อไหมแบบเนียนๆไม่มีปมเลยนะคะ นี่เลย สีไหมสวยงามมาก ต่อมานะคะ เมื่อเราทำครบ8กลีบแล้วเราจะได้ลักษณะนี้นะคะ แล้วเราก็จบเขาไป ต่อมาเราก็จะมาเริ่ม <coughs> ในด้านหลังกันนะคะ ก็คือจะขึ้นด้วยโซ่3นะคะ แล้วก็พลิกด้านนะคะ ไปด้านหลัง แล้วก็สอดเขาเข็มเขาแบบนี้เลยนะคะ
เราก็ขึ้นโซ่3นะคะ2และ3แบบนี้นะคะ แล้วก็ นี่นะคะ สอดเขาด้านหลังนะคะของชิ้นงานเรานะ นี่นะคะ แล้วเราก็ X ถอดออกมา แล้วก็ทำโซ่3เหมือนเดิม แล้วก็ทำถักวนไปแบบนี้นะคะ ก็คือขึ้นโซ่3แล้วก็ถอดด้านหลัง อันนี้เราจะทำฐานของ กลีบนะคะ ในรอบที่2นะคะ นี่นะคะ เราก็ถักวนไปเลยนะคะ ถักวนไปแบบนี้เลย ทำให้ครบ9ครั้งนะคะ เราก็จะถักวนไปแบบนี้9ครั้งนะคะ ก็คือโซ่3และ x โซ่3และ x อย่างนี้นะคะ เมื่อเราทำวนไปเรื่อยๆนะคะ <coughs> นี่นะคะ เราก็จะได้ แบบนี้นะคะทำให้ครบทั้งหมด9กลีบนะคะ
เราต้อง
เนี่ยนะคะ ก็คือโซ่ 3x โซ่ 3x ทำวนไปแบบนี้ นะคะ นี่1 2และ3แบบนี้นะคะ แล้วก็สอดเขา
ก็จะได้ลักษณะนี้เลย เราก็ทำวนไปให้ครบรอบเลยนะคะ เดี๋ยวครบรอบแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันนะ นี่เลยค่ะ เจอกันค่ะ นี่นะคะ แล้วก็ถักเขาวนไปแบบนี้เลย เราก็ใกล้จะครบรอบแล้วนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ นี่ครบรอบแล้วจะเป็นลักษณะนี้ เขาก็จะมีช่องให้เราถักต่อไปนะคะ อันนี้ต่อไปเป็นรอบที่ 4 นะคะ รอบที่ 4 นี้นะคะ เราก็จะขึ้นด้วยโซ่ 3 นะคะ แล้วก็พันหัวเข็ม 2 ครั้งนะคะ ถอดออกทีละ 2 ห่วงนะคะ เนี่ยครั้งที่ 1 นะคะ แบบนี้ ถอดออกครั้งที่ 1 นะคะ 2 ห่วง ครั้งที่ 2 2 ห่วง แล้วก็ครั้งที่ 3 อันนี้ครั้งที่ 2 นะคะ เราจะทำเหมือนเดิม ถอดออกทีละ 2 ห่วงเหมือนเดิมนะคะ ต่อไปครั้งที่ 3 นะคะ พันหัวเข็ม 2 ครั้งแบบนี้นะคะ แล้วก็ถอดออก เราจะเข้าไปในห่วงที่เราทำรอบที่ 3 ไว้นะคะ ครั้งที่ 4 นะ แบบนี้นะคะ แล้วเราก็ทำครั้งที่ 5 นะคะ นี่ก็ทำเหมือนเดิมเลย แบบนี้นะคะ ครั้งที่ 5 นี่นะคะ แล้วก็ครั้งที่ 6 นะคะ เราก็ลงเหมือนเดิม นี่นะคะ แล้วเราก็มาจบด้วยโซ่นะคะ 2 3 4 นะคะ เริ่มที่ 3 จบด้วย 4 นะคะ แล้วลงหลักเดิมเลย แล้วก็ปิดรอบนะคะ เราก็ทำหลักต่อไปขึ้นด้วยโซ่ 1 2 และ 3 แบบนี้นะคะ พันหัวเข็ม 2 ครั้งนะคะ แล้วก็ลง ทำเหมือนเดิม ทำเหมือน กลีบที่แล้วเลยนะคะ นี่ก็ลงไปทั้งหมด 6 ครั้งนะคะ พันหัวเข็ม 2 ครั้ง 6 หลักนะคะ แบบนี้ นี่นะคะ เราก็จะได้กลีบที่ 2 น่ารักน่ารักเรียบร้อยแล้วนะ นี่นะคะ นี่นะคะ เราก็ทำวนไปแบบนี้นะคะ ค่อยๆทำวนไปเลย กลีบถัดๆไปนะคะ เราก็ทำแบบนี้นะคะ ทำแบบนี้ทุกกลีบเลย นี่นะคะ แล้วเราก็มาจบด้วยโซ่ 4 ในทุกๆกลีบนะคะ อันนี้ดูกลีบที่ 2 นะ เดี๋ยวทำให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่นะคะ ก็ถอดออก แบบนี้ ทำวนไปแบบนี้นะคะ ทำทุกอันให้วนไปเลย แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันในสุดท้ายนะคะ นี่สุดท้ายเราก็มาเจอแล้วเป็นแบบนี้นะคะ หน้าตา นะคะ เราก็มาถึงกลีบสุดท้ายแล้วนะคะ เราก็จะขึ้นด้วย พันหัวเข็ม 2 ครั้งนะคะ แล้วก็นี่นะคะ แล้วเราก็จบด้วยโซ่นะคะ 4 ครั้ง แล้วก็ลอดห่วงนะคะ ลอดห่วงเสร็จแล้วถอดออกนะคะ นี่เลย เราก็จะได้น่ารักน่ารักแบบนี้เลย คลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะคะ เราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย